วันนี้เราก็จะมาติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ ก็เป็นการติดตั้งเองนะครับ ก็ได้สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์นะครับ พอสั่งซื้อมาแล้วเราก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะมี อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง กล้องก็จะมี อันนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าแล้วก็กล้องในตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะครับ นี่ครับกล้องหลัง แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เป็นขายึดกับกระจกนะครับ ยึดกล้องกับกระจก แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับขั้นตอน บอกขั้นตอนการติดตั้งนะครับ การใช้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการทดสอบนะครับว่า นี่นะครับเป็นกล้องที่ได้มานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ ช่องต่อสายไฟ นี้เป็นปุ่มปรับนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็ต้องมาทดสอบก่อนว่า กล้องนะครับใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ครับก็มาต่อสาย USB นะครับ เข้ากับตัวกล้องนะครับ นี่ครับต่อสายเสร็จแล้วเราก็มาเสียบอะแดปเตอร์นะครับ เข้ากับช่องเสียบภายในรถยนต์นะครับ นี่ครับช่องเสียบภายในรถนะครับ แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์กุญแจรถนะครับ นี่ครับเปิดสวิตช์แล้วก็เปิดปุ่มปิดเปิดกล้องนะครับ ก็กล้องก็ทำงานแสดงว่าใช้ได้นะครับ เราทดสอบกล้องแล้ว เราก็ต่อไปเราก็มาประกอบเพื่อที่จะยึดนะครับ ยึดกล้องกับกระจกหน้ารถนะครับ นี่ครับต่อตัวขายึดกล้องเข้ากับกระจกโดยหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ตำแหน่งที่เราจะมองได้ชัดนะครับ พอยึดขากล้องติดกระจกแล้วเราก็มาเก็บสายนะครับ เป็นสายอะแดปเตอร์นะครับ เป็นสายไฟที่ยึดกับกล้องนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเก็บไล่มาตามขอบนี่แหละครับ ไล่มาตามขอบซ่อนสายอะแดปเตอร์นะครับ เข้ามาในขอบยางนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้กล้องรถยนต์พร้อมใช้งาน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม